บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เนาะก็คืนนี้เป็นคืนแรกเนาะ และเราก็เนาะมันเราได้คืนนี้แหละคือตะเราะเวห์ การเห็นไหมว่าพอเรามายังเอาจริงๆงั้นเราจะรู้ว่ามันก็ต้องใช้วิธีการ การเห็นไหมว่าพออิหมัมอัลลอฮุอักบัรพออิหมัมว่าบิสมิลลาห์เราก็บิสมิลลาห์เลย อย่างว่าเนาะถ้าให้อิหมัม วะลัดดอลีนอามีนตอเราอ่านปาฏิหาริย์นั้นไม่ทันมาแล้ว แต่นี่พออิหมัมบิดเราก็บิดเลยแล้วก็ว่าตามไปกันยังได้เลยเนาะนั่นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองคืนนี้เนาะเป็นคอราวะนะก็คือข่าวรอมฎอนแหละ เนาะก็คือข่าวเวลาของเดือนบวชแล้ว เป็นเวลาที่เรานะถ้าทำได้ควรจะดีใจ นะเนาะควรจะมีความสุขในการที่เดือนรอมฎอนได้ถึงมา เนาะเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเดือนรอมฎอน เนาะเป็นเดือนที่มีหนึ่งคืน เนาะที่มีความดีเทียบดีว่า 1,000 เดือน ในเดือนบวชนี่แหละนอนมันจะมีอยู่คืนนึงมีความพิเศษดีกว่า 1,000 เดือน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีริสกีมากมาย เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ชัยฏอนอิบลิสถูกจับหลำกันนี่ เห็นไหมเนาะเดือนรอมฎอนนี่แหละเป็นเดือนของการอดทนซอบา เนาะทนเหนื่อย ยิ่งแล้วนะถ้าตามนักสู้เรากับคิดเราว่าเนาะ เราควรจะบวชเดือนนึงและแต่เราว่าอีกเดือนนึงคืนนี้เรายังชัวร์ก่อนเพราะเรายังไม่แก่บวชที่ พอต่อคืนนี้จะมาเนาะขยำไปสองชามข้ามักไปชามนึงต้มบวชล่ะอย่างว่าเนาะไอ้นู้ไอ้นี่ไอ้นั่นและตาเราแวะด้วยเหล่ากันนี่อาการนี้แต่เป็นเดือนที่ก็การอดทน การอดทนผลตอบแทนคือสวรรค์ เป็นเดือนที่ถ้าใครให้คนที่บวชแก่บวชนี่หมายถึงว่าเราเอาของให้คนที่บวชแล้วเขาได้แก่บวชจากของที่เราให้นบีบอกว่าผู้นั้นจะได้รับการอภัย ถ้าผู้นั้นมีความผิดบาปถึงขั้นจะต้องตกนรก อย่ามานคอจะตกหลำด้วยสายโซ่ในนรกก็ตาม นอใครได้ให้คนแก่บวชโดยอาหารสักหนึ่งเบอร์ นอคนนั้นก็จะหลุดจากการตกหลำในนรก อย่ามาเนาะการนี้เป็นเดือนที่มีความพิเศษมากมายการทำของสุนัตในเดือนนี้ เท่ากับของฟัรดูในเดือนปกติ นี่เราซิกเกตเราศอลาวาตเนาะเราอ่านกุรอาน ผลบุญเทียบเท่ากับฟัรดูในเดือนปกติถ้าเราทำฟัรดูในเดือนนี้ในเดือนบวชนี้จะได้มากถึง70เท่า มากกว่า70เท่าของเดือนปกติ เห็นไหมเนาะคราวนี้ มันเป็นความพิเศษที่มารวมกันในเดือนเดียวกันอัลลอฮ์บอกว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลาฟีฮิลกุรอาน เดือนบวชเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ให้ลงกุรอานลงมาด้วยความที่ศักดิ์สิทธิ์นะภาษาไทยอาจจะใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์แหละเป็นความบารอกาตเป็นความพิเศษของเดือนนี้เป็นเดือนที่อัลลอฮ์เลือกให้มีการลงกุรอานมาในเดือนนี้ คราวนี้เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ลงกุรอานเราถ้าคนคนหนึ่งสามารถอ่านกุรอานได้ อย่างน้อยๆให้ได้สักจบ วันละยุซวันละย่อยหมายว่าวันละย่อยและวันละย่อยวันละย่อยถ้าเอาจริงก็สักสองจบนึงวันละสองย่อย เอาจริงเลยก็คือวันละสามจบจากไอ้เดือนนี้ได้สักสามจบแต่วันละสามยุซสามย่อย ก็แล้วแต่กันนี่แล้วแต่ความสามารถเรากันนี่ แล้วก็เดือนบวชเนี่ยเนาะมันก็เป็นเดือนที่เราก็ต้องบวชกันนี่ การนี้การเนียดบวช เนาะให้หาเลยข้าพเจ้าบวชฟัรดูเดือนรอมฎอน ของอัลลอฮ์ แต่ว่าแล้วการนี้ถ้าตามมัซฮับชาฟีอีเราวันให้เราต้องเนียดทุกคืน แต่นี้ป่านนี้เราก็เริ่มได้แล้วเนาะโอ้อัลลอฮ์ครับไม่ต้องโอ้อัลลอฮ์และข้าพเจ้าบวชฟัรดูเดือนรอมฎอนของอัลลอฮ์คำว่าเนียดมันจะแรงเนียดคือนึกในใจว่าต่อเช้าฉันบวชต่อเช้าผมบวชของอัลลอฮ์ การบวชก็เหมือนกันต่อเช้าแต่ว่าเราก็ต้องปรับปรุงชีวิตนึงเราก็ผ่อนมาปีนึงปีนึง เราก็ควรจะปรับปรุงให้การบวชของเราเป็นผลมีผลตอบแทนที่มาก เมื่ออัลลอฮ์บอกว่ามังจาอะบิลฮะซะนะตีฟะลาฮูอัชรุอัมซาลิฮาอันนี้คือโดยพื้นฐานผู้ใดนำมาทำหนึ่งความดีผู้นั้นจะได้10 เท่า ก็หมายถึงว่าสมมติเราบวชต่อเช้าวันหนึ่งประสบความสำเร็จในการบวชคือบวชแล้วก็ไม่แตก นั่นคือปกติแหละจะได้10 เท่า เราเอาแค่นี้กันนี่ เนาะอย่าย้ำอยู่กับปีแล้วเราก็ได้10 เท่าปีแล้วก่อนเราก็ได้10 เท่ามันน้อยกันนี้ กันนี้ต่อเช้าเนาะถ้าฝึก การบวชให้ได้สัก3ขั้นพยายามนะ มันจะมีขั้นที่หนึ่งกันนี่ก็คือขั้นพวกเรานี้ใหญ่บวชแตก อยากกินได้ครับไปอยากกินน้ำอยากกินข้าวก็เมื่อที่เราดูนี่แหละอยากบวชแตก ไอ้นี่เป็นการบวชของพวกอาวาม เนาะถ้าเป็นนักวิ่งกันนะระหว่าง จุดสตาร์ทกับ เส้นชัยนะ อาวามไอ้ที่บวชเทียมพวกเรานี่เทียมว่า ไม่กินไม่ทำให้บวชแตกนี้เรายังอยู่ที่เส้นสตาร์ทเลยก่อน ยังไม่ได้เดินทางไปหาอัลลอฮ์ทีนี้ เนาะยังเป็นอาวาม เนาะเป็นถ้าภาษาไทยก็ว่าชาวบ้านร้านตลาดเลยก่อนไม่ใช่คนพิเศษที คราวนี้เราควรขยับได้เลยกันนี่ต่อเช้า แต่ว่าเราตั้งใจเลยการบวชก็คือหนึ่งแล้วเอาละเรากับบวชไม่แตกอันนี้ง่ายทุกคนรู้กันอยู่เลยเดี๋ยวมัสอะละมันไม่อยากเลย อันที่สองคือนบีว่าคอมซนยุฟติรนัสซออิมาหาสิ่งต่อไปนี้ทำให้การบวชเสียหายกัน แต่ไม่ใช่เอาวามนะบวชอีกขั้นนึงก็คือขั้นคอวาสก็เรียกหนึ่ง อัลกาซิบูการแล่งขี้ฮอก เนาะ การขี้ฮอก สองวัลกีบะตูนินทา นินทากันนี่ แลกเรื่องมึงเรื่องกูกันบ่แตกนะแต่มันเป็นแตกของการทำให้พ้นบุญมันไม่ทวีคูณกันนี่ วันนามีมาตูยุแย่งตาแข้งรัวให้คนนั้นหลอดคนนี้ เนาะคนนั้นหวังกันนี้คนนี้คนนี้ครับคนนี้ก็หลอกันกันนี่นี่ก็ดันนามีมา อันที่สี่ก็คือการมองแล่คนยิ่งแล่คนชายคนชายแล่คนยิ่งด้วยอารมณ์ อันที่ห้าก็คือการสาบานเกี่ยววัลลอฮีนี่ปันนี้จริงๆกูซื้อมาตามนี้ค่ายตามนี้จริงๆวัลลอฮีเป็นจริงแต่เกี่ยวกันนะหาสิ่งนี้มีผลทำให้บวชของคือจริงๆไม่ใช่บวชแตกมันความหมายคือทำให้พ้นบุญของการบวชนั้นที่ควรจะเพิ่มมากกว่าเดิมมันเสียหายกันนี่ มันจะหักเตรียมนั้นเนี่ยเตรียม10 ตาว10 ตาว10 ตาว สิ่งนี้ถ้าสมมติถ้าเราย้ำอยู่กับที่แบบนี้ถ้าเราไม่เรียนรู้นะไม่พัฒนา พอถึงวันกิยามะฮ์มันเราได้ขึ้นคือเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันจะปรากฏให้เราเห็นในวันกิยามะฮ์ว่าเราคือผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือผู้ที่ขาดทุนกันนี่ เราได้10 ตาว10 ตาว10 ตาวเพิ่นก็ได้7มันจะมีว่า10 700 7,000 ตาวจนกระทั่งโอ้ยรูมัมนูนนับไม่ถ้วนกันในการที่คนคนนึงเอานายกบวชได้10 ตาว คนคนนึงบวชเขาได้ถึงนับไม่ถ้วนนี่ เลือกขนาดหนักก็เรียก เราควรจะขยับกันนี่ เห็นไหมว่าประชากันนี่เริ่มพยายามฝึกบางทีเราก็ลืมบางทีนะ เนาะก็เอาละ หนึ่ง ไม่ขี้ฮอกไม่นินทา เนาะไม่ยุแยงตะแคงรัวไม่สาบานด้วยขี้ฮอกคือไม่สาบานขี้ฮอกนะ และก็อันที่ห้าคือไม่กาไม่เล่ยิ่งคนจริงคนชาเล่ด้วยอารมณ์ แต่คือถ้าใครทำได้ห้าข้อนี้จะได้ถึงขั้นบวชข้อเดียวข้อบวชคอวาสกันนี่ เห็นไหมถ้าเอาว่ามคือโยเกเซนสตาร์ทคอวาสเดียวนี้ถ้าใครได้จำเดียววานี้ ได้มาถึงทางแหละเส้นใจคืออัลลอฮ์นะ คราวนี้ถ้าเราย้ำอยู่กับตีเราก็อยู่ที่จุดสตาร์ทถ้าเราขยับขึ้นมาได้เดียวนี้ เราข้ามมาได้ครึ่งทางอีกอันนึงเลยก่อนต่อชาลองเล่ได้ ก็คือ การบวชตั้งแต่พอเริ่มบวชเลย แล้วจนถึงการกินข้าวบวชอายุจนจะตั้งแก่บวชนั้น ให้นึกอัลลอฮ์โดยไม่ลืมเลย แม้สักวินาทีเดียว แต่วันนี้เอานี้เราอยากแต่ควรฝึกกันนี่ตอนเช้าก็อย่าทำไร ไอ้เมื่อตอนเช้าเราตอนเช้านะเรานั่งสุโบอาจจะอะไรหัดไปจะว่ากันไปนั้นตามเรื่องแต่ว่าเวลาว่างกันนี่ พยายามในใจอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์มันเป็นถ้าเป็นตาระกะก็เรียกตาระกะนักชบันดียะ ว่าให้มาแต่ว่าเนาะก็คืออัลลอฮ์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 ในใจอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์พยายามอย่าคุยกันในหมากอย่าแล่งกัน มันแรกคืออะไรวะไอ้น้อยว่านบีบอกผู้ใดก็ตามหนังผมอย่างแรกย้ำวันนี้ผู้ใดก็ตามมาหนังตามายัง จะมาตลอดเวลาถ้าไม่แรงไร จะได้พ้นบุญมายังนั้นฟรีๆ แต่ถ้าเราแรงปั๊บแต่การว่าพ้นบุญนั้นมันก็ขาดหายไป ทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรทำกันนี่ ขึ้นมาถึงจับกุรอานกันแล้วแต่น้องอ่านกุรอานมาการทำของสุนัตในเดือนบวชเท่ากับฟัรดูในเดือนปกติการทำฟัรดูในเดือนบวชเท่ากับ70เท่าในเดือนปกตินี่คือโอกาสนี่คือสิ่งที่เราควรชกช่วยเวลาที่เราควรทำให้หมากัน แต่ในคืนนี้นะเวลาของสุดท้ายของการกินข้าวบวชนั่นนะคืนนี้ พี่ใจกัน สมมติอะไรสมมติอะไร ตีสี่ ตีอะไร ตี 53 นาที คราวนี้คืนนี้นะกินข้าวบวชเอาละอิมซักไม่ควรเกินตี 50 นาที ตี 50 นาทีอยากกินได้ก่อนนะ แต่ว่าไม่ควรเกินนั้นกันนี่ มันจะ ไม่ช่วยอะไรแต่ว่าเที่ยมตี 50 นาทียังได้ก่อน อย่างว่าเนาะ การนี้ก็นั่นคือการเริ่มของการเข้าเวลาบวชเลยกันนี่ แล้วก็อันที่สองคือการแก้บทต่อชาตินะ6 ตี 6 40มา ประมาณนั้นนะ40เอาไว้ถ้าฟังเสียงบังกันนี่ สิ่งเลยก็คือตัวชาวเนาะผมก็ค่อยๆมาตายย่อยมาและความรู้นะก็คือตัวชาวนี้ ก่อนที่จะแก้บทนั่นนะควรข้อดูอา สมมติว่าตัวชาวที่6 40แต่ว่าเนาะ ที่6ครึ่งนั้นเดิมได้เลยข้อดูอากัน เนาะเพราะว่าเป็นเวลาที่มุสตะญับสภาพเรากันนี่เหน็ดเหนื่อยเราเหนื่อยสภาพเราอัลลอฮ์น่าเห็นดูนะ เรามันเป็นสภาพที่กำลังอยู่ในสภาพที่น่าเห็นดูกัน สิ่งที่เราควรข้อก็คืออันแรกเลยคือข้ออาคิเราะห์ ข้อเรื่องอีมันข้อเรื่องชีวิตในกูโบที่กว้างสว่างมีความสุขอบอุ่นบายใจไม่ว้าเว และก็ข้อการเดินทางจากกูโบไปทองมาชาติชีวิตในทองมาชาติจนถึงกาวสวรรค์ข้ออาคิเราะห์เสร็จแล้วต่อข้อเรื่องดูเนียกันนี่แล้วก็เรื่องดูเนียกับข้อความอะไรแต่ข้อริสกีข้อนู้นข้อนี้ นั่นคือหลักกับข้อกันนี้ ควรจะเริ่มควรจะข้อก่อนการกินขับแก้บวชนะควรจะ ข้อก่อนกินก่อนแก้บวช แล้วก็เมื่อในวานี้ทำวันต่อชาอย่างว่าเนาะลงเล่หนึ่งคือบวชกายสองคือบวชพฤติกรรม ปากนินตาเดี๋ยวนี้นินตา การเล่การได้ทั้งหมดเดี๋ยวนี้ห้าสิ่งนี้ทำให้ครบพยายามให้ครบ อันที่สามคือใจ พยายามให้ครบ เนี่ยเนาะผมบอกเลยว่าเอ็นมาว่าแต่ละขั้นนั้นเมื่อที่อัลลอฮ์บอกกุรอานว่าถ้าแบบอาวามก็คือ10 เท้าแบบคอวาสอาสักถึง700แบบคอวาสุลคอวาสทั้งวันจนกระทั่งแก่บวชนึกที่อัลลอฮ์สิ่งเดียว อย่างไรเนาะนั่นคือพ้นบุญนั้นโอ้ยรุมัมนูนหนักไม่ทวนเลือกขนาดหนักเท่าใดบอกไม่ถูกอย่างไรเนาะ นั่นคือสิ่งที่เราควรเนาะสมควรต่อเจ้า ซึ่งมีใครทำให้มันตัวเดียวเพื่อว่า นะ มีได้ไหมไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแต่วัลลอฮุอาลัมกันนะ